ครับผม
ลูกสองคนเป็นไงบ้างจุ๋ยคุณ
ก็สนุกนะคะในชีวิตมันก็มีอะไรให้เราทำต่อวันนี่คือจุ๋ยไม่ว่างเลยจริงๆอ่ะแต่ว่าอย่างวันนี้คือก็ต้องรีบตื่นมาตั้งแต่แบบตีสี่ตีห้านะคะเพื่อมาปั๊มนมก่อนแล้วค่อยมางานเพราะว่างานนี้เป็นงานเช้าปกติงานเช้าเนี่ยจะไม่ค่อยรับเท่าไหร่แต่ว่างานนี้เป็นงานที่แบบอยากมาด้วยใจจริงๆนะคะแล้วตัวเองก็เป็นแบบศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ด้วยรวมถึงรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยอ่ะก็เลยเสียสละเวลาในช่วงการนอนในตอนเช้าเพื่อที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
คุณแบ่งหน้าที่การดูแลกันยังไงระหว่างสองคนเนี่ย
เรื่องลูกก็จริงแล้วหลักๆก็คือถ้าเป็นเรื่องโภชนาการเรื่องการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็หลักๆก็จะเป็นคุณแม่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องพาทำกิจกรรมโลดโผนสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรา
เออ อ่าฮะ
ครับแล้วก็คนโตน้องพีเจก็จะหลักๆก็จะเป็นผมเป็นคนที่พาไปทำนู่นนี่นั่นพานอนอะไรอย่างเงี้ยครับจุ๋ยก็จะดูแล
คนเล็ก
ครับ
หมายถึงว่าพีเจกับน้องสาวเขาใช่ไหมคะเขารักมากตื่นเช้ามาต้องวิ่งเข้าไปหาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะตั้งชื่อเล่นน้องคือจริงๆชื่อน้องเจเพลแต่ว่าก่อนที่จุ๋ยท้องอ่ะยังไม่ได้คลอดออกมาเขาบอกว่าน้องชื่อจูจูเราก็เลยเอาชื่อเนี้ยมาตั้งเป็นชื่อจีนเลยคือชื่อจีนก็ได้อากงตั้งให้ก็คือเจินจูจริงๆมีความหมายแปลว่าไข่มุกจุ๋ยก็เลยได้ชื่อเล่นไอ้ชื่อจริงน้องด้วยมาเป็นแบบมุกพิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจเจเขาก็จะเรียกจูจู
ใช่ใช่ เออใช่
อ่ะเขาก็แบบว่าตอนเช้าตื่นมาเขาก็จะต้องเข้าไปหอมน้องอะไรเงี้ยเวลาน้องมาเขาก็จะแบบตื่นน้องก็จะแบบเข้าไปกอดเข้าไปหอมเข้าไปสะออนมากๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาเอ็นดูอะ
อยากอุ้ม
อะไรอย่างเงี้
น้องอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคืออุ้มไม่ไหวแต่ว่าก็อยากจะขออุ้มหน่อยอะไรเงี้ยก็เอ็นดูน้อง่เขามากครับ
ย <laughs> ใช ใช่
ในเรื่องของการเลี้ยงสองคนมีความต่างกันไหม
ครับ
เออจริงๆนิสัยที่มาเลยอ่ะเลี้ยงง่ายทั้งคู่สำหรับจุ๋ยนะเลี้ยงง่ายทั้งคู่คือกินง่ายนอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่าของคนเล็กเนี่ยโอเคนมก็อาจจะน้อยกว่าพีเจเพราะพีเจเป็นผู้ชายแล้วก็คนเล็กเนี่ยจุ๋ยแบบ
เอาเลี้ยงกันทั้งคน
สามารถที่จะฝึกนอนได้เขาก็เลยจะนอนแบบนอนแบบง่ายมากๆง่ายคือว่าพีเจง่ายแล้วอะเจเพลง่ายง่ายกว่าอีกอะค่ะแล้วก็พอเป็นผู้หญิงก็จะมี ไม่คือตอนแรกจุ๋ยนึกว่าผู้หญิงอ่ะจะดูเรียบร้อยแต่กลายเป็นว่าผู้หญิงอ่ะโอ้โหดู active มากดูแบบโลดโผนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบว่าชอบให้แบบเหมือนเล่นอะไรแบบ ที่
หวัดเสียวหวัดเสียว
เอ อเออ
คือถ้าพีเจอ่ะเขาก็จะมี DNA ของความเป็นคุณจุ๋ยอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าไปเล่นเครื่องเล่นอย่างเช่นแบบไอ้สไลเดอร์อะไรเงี้ยเตี้ยๆอะไรเงี้ยพอขึ้นไปเขาบอกว่าพีเจกลัวกลัวความสูงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าลูกสาวเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนแบบชอบอะไรแบบโลดโผนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ค่ะ
ได้ใครมามากกว่ากันเนี่ย
ผสมผสมนะผมว่าผสมผสม
ผสมนะผสมเขาก็จะชอบบอกว่าเหมือนเด็ก พีเจได้แม่
อ่า
เจเพลหน้าเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยมีหลายคนพูดแบบนี้แต่ว่าบางคนก็บอกว่าดูสองคนนี้เหมือนแฝดกันเลยก็กลายเป็นว่าสองคนนี้ก็หน้าเหมือนกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่จริงๆตอนที่พุทธอะเลี้ยงน้องเจเพลตอนเด็กๆอะ
อ่า
จุ๋ยนึกว่าที่รักนี่ที่รักเลี้ยงพีเจอยู่หรือเปล่าทำไมมันดูภาพมันดูเหมือน flashback เลยอะเหมือนแบบเหมือนหน้าเหมือนกันมากท่าเหมือนกันมาก
ภาพ ท่าเดิมนั่งที่โซฟาตัวเดิมแต่ว่าเป็นน้องเจเพลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเล็กๆผมยังไม่ยาวอ่ะก็ยังบอกว่าตอนป้อนนมอ่ะ
เหมือนมาก
เหมือน
นี่ป้อนพีเจอยู่ปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนมาก
ทำรูปอะทำรูปเหมือนแบบเปรียบเทียบกันอะตอนเด็กๆที่เป็นแบบเบาะเลยนะแล้วก็ส่งไปให้คุณแม่หรือว่าญาติๆอะไรเงี้ยทุกคนก็แยกไม่ออกว่าตกลงอันเนี้ยใครแล้วอันนี้ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจำไม่ได้แรกๆเลยอะคือเหมือนกันมาก
ด้วยความว่าตอนนี้มีสองคนแล้วทั้งชายและหญิง
ค่ะ
ปิดอู่เลยไหมคะหรือว่ายังไง
เออ
มันสมบูรณ์แบบ
คิดว่าสองคนเพียงพอแล้วแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เหมือนชีวิตประจำวันเรากำลังดี
happy happy มีความสุขแล้วครับก็คือสองคนนี้ก็ถือว่ามาไกลเกินกว่าที่เราแบบ
ค่ะ คิดไว้
คิดไว้แล้วก็พยายามกันไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคิดว่าสองคนชายคนหญิงคนนี่คือแบบมีความสุขมากๆแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะไม่แต่อนาคตแบบจะมีเปอร์เซ็นต์ว่าแบบคนที่สาม
มาแล้ว
ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต <laughs>
เมื่อกี้พี่จุ๋ยใช้คำว่าคิดว่าแปลว่าแบบมันเหมือนยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ว่าว่า ไม่
ไม่หนูก็ไม่รู้ว่าอ่ะเผื่อปุบปับมีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่คิดว่ามีไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามียากมากใช่มียากมาก
แบบนี้จะให้คุณพ่อ
แต่ว่าคุณพ่อต้องเสียสละไหมคะว่าต้องทำหมันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำ คุณพ่อต้องทำหรือว่าคุณแม่
ๆก็บอกว่าพ่อไปทำหมันพ่อบอกว่าโอ๊ยมีไม่ได้หรอกมียาก
อ่า
ไม่ก็คือคุยกับคุณจุ๋ยคุณจุ๋ยก็บอกว่าเออไปทำหมันไหมเผื่อแบบปุบปับ
อ่า
รับโชคอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าโหกว่าจะได้พีเจกับเจโพมานี่
ยาก
คุณแม่เขาแบบ สภาพร่างกายเขามันไม่เหมือนไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยครับกว่าจะเก็บไข่กว่าจะผ่านกระบวนการอะไรมามันโอ้
<laughs> ยากมาก
ยากมากอะไรเงี้ยคิดว่า คงยากแต่ว่าถ้าเขาจะให้
โอกาสธรรมชาติมันก็จะมีน้อย
ไปทำก็ ไม่มีปัญหาครับยินดีครับ แต่ถ้าแม่แบบเฮ้ยเผื่อฟุกอยากจะมาอีกสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ติด
ก็ไม่ติดได้
แต่เขาบอกว่าถ้ามีสามคนมันอาจชีวิตอาจจะแบบ รุ่งอาจจะปังยิ่งกว่าเดิมกว่านี้ก็ได้
ใครบอก
พี่ไม่เคยเจอพวกเราเวอร์ชันอยู่บ้านแล้วหัวฟูอะไร
พี่ไม่เจอพวกเราขอบตาดำพี่ไม่เจอว่าที่พวกเราไม่เคยไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยหนูแบบเป็นชุดนอนตั้งแต่เช้า
พี่ไม่เคยเจอพวกเราเวอร์ชันแบบอาบน้ำตอนบ่ายสอง
จริงๆแล้วพวกเราเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูก เรียกว่า คือจริงๆมีพี่เลี้ยงนะแต่ว่าพี่เลี้ยงคือผู้ช่วยยังไงหน้าที่หลักคือพ่อแม่ในการดูดังนั้นน่ะ 24 ชั่วโมงเนี่ยแทบจะให้ลูกทั้งหมดนะยกเว้นมางานอะไรแบบเนี้ยแต่จุ๋ยก็จะเลือกรับงานแล้วเดี๋ยวนี้จุ๋ยก็ไม่ได้รับแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เราเลี้ยงลูกเกือบ 100% ดังนั้นมันใช้เวลาแล้วใช้ความสำคัญในเรื่องของเวลาเนี่ยมากๆนะคะ
ค่ะ
รวมถึงทุนทรัพย์เดี๋ยวนี้เลี้ยงเด็กคนนึงมันไม่ใช่ง่ายนะ ถ้าเราอยากจะมีทุนทรัพย์ไว้สำหรับแบบว่าแบ่งปันให้คนอื่นด้วย แล้วก็ดูแลลูกเราอย่างดีด้วยจุ๋ยคิดว่าเอาที่เราเหมาะสมขนาดครอบครัวที่เรารับไหว ดังนั้นตอนนี้4 คนน่ะกำลังดีสำหรับเรา
แต่ถ้าคิดเล่นๆคนต่อมาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอันนี้คิดเล่นๆในใจ
ได้หมด คือจริงๆเรื่องเพศอะสำหรับจุ๋ยอะไม่ติดเลย ไม่ติดอะไรเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงเนี่ยมีความสุขหมดนะคะ และถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าบังเอิญมา ก็คือยินดีต้อนรับเขาอยู่แล้ว แต่แค่ตอนนี้ขนาดครอบครัวเรากำลังพอดี และก็ไม่ได้คิดวางแผนว่าจะเพิ่มไปมากกว่านี
คนร้อบข้างเพื่อนๆเชียร์ไหมคะว่าแบบเออมีคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนรอบข้างจริง ๆ เลยที่คนนี้เชียร์
ไม่มีมีแต่พี่นี่แหละ คิดเล่นๆคิดเล่นๆ
คนรอบข้างอ่ะ ไม่มีรู้สึกว่าเราอ่ะพอดีมากชายคนหญิงคน แต่ว่าอาจจะมีบางท่านที่อาจจะแวะเวียนมาตามโซเชียลและเห็นลูกเราที่แบบว่ากำลังแบบจ้ำม่ำน่ารักอะไรเงี้ยก็บอกว่ามีคนนึงเลยอะไรเงี้ยก็มีค่ะมีบ้าง
แต่อย่างพี่เจนี่ตอนนี้ใกล้จะเข้าโรงเรียนหรือยังต้องเตรียมความพร้อมเรื่องเข้าโรงเรียนหรือยัง
พรุ่งนี
เอาพ้รุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วเหรอ
พ รุ่งนี้แล้ว
ใคร
พรุ่งนี้แล้ว
เป็นคนไปส่งตกลงกันยัง
โอ้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เรียน
พรุ่งนี้คือเปิดเทอมวันแรกดีนะที่ไม่ใช่วันนี้ เพราะวันนี้รับมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วโรงเรียนบอกว่า ตอนแรกโรงเรียนบอกว่าจะเปิดวันที่1ด้วย แต่สุดท้ายมันเป็นเปิดวันที่2คิดว่าโอเคดีมากเลยเพราะว่า
ทำงาน
ใช่ขอให้แม่ได้รับงานนี้ก่อนเพราะว่าอยากมามากๆ
เตรียม ใจยังไงบ้างวันนี้พรุ่งนี้เตรียมใจยังไงได้
เตรียมใจยังไงพ่อแม่
เตรียมตัวเตรียมใจ
ที่
แม่จะ crying ไหมอ่ะ
หลายคนร้องไห้นะ
ไปขอริมรั้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้นะ แล้วมาดูกันว่าดีเจคุณจุ๋ยหรือว่าคุณพุฒใครจะร้องไห้
ใครจะร้องไห้ แต่คิดว่านี่ไม่น่าร้อง เพราะว่าโรงเรียนใกล้บ้าน
ก็ไม่น่าร้อง ผมเหรอครับคือ ผมว่าก็ค่อนข้าง sensitive ถ้าเป็นเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้ moment ในตอนที่แบบ
เดี๋ยวหนูจะ
ส่งเขาเข้าไป
ทำการบันทึกให้
แล้วเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เห็นแบบจากหลายๆครอบครัวอะไรเงี้ยบางทีลูกไม่ร้องแต่ว่าอีพ่ออีแม่โอ้โหร้องไห้กันเป็นเผาเต่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวรอดูรอดู
แต่เราเตรียมเรา
โรงเรียนใกล้ โรงเรียนใกล้บ้านเป็นอินเตอร์ด้วยไหมคะเพราะว่าเห็นดาราหลายๆคนเขาชอบแบบส่งลูกไปเป็นอินเตอร์ใดๆคุณแม่
ก็สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าพี่เจเป็นเด็กที่มีพัฒนาการด้านภาษาดีอะไรเงี้ยพูดได้เร็ว แล้วก็ปรึกษาหลาย ๆ ท่านอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าลูกเหมือนพูดได้เร็ว หรือว่าการสื่อสารดีอะก็อาจจะให้ส่งแบบภาษาที่2ภาษาที่3ไปเลย ก็เป็นโรงเรียนที่มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
แต่พี่พุทธจะทำใจได้เหรอเพราะว่าขนา ทุกวันนี้จะออกจากบ้านไปทำงานก็คือแทบอยากไม่ออกอยากออกจากไปทำงานแล้ว
ก็ต้องไปอะเนาะมันต้องแบบจ่ายค่าเทอมมันต้องมีจ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือทุกวันนี้คือทำงานเสร็จปุ๊บก็คือกลับบ้านเลยเราก็ ไปทะเลถลายที่อื่นทำกิจกรรมอะไรอื่นที่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเราก็ตัดออกเพราะว่าลูกมันกำลังน่ารักอ่ะแล้วขนาดแค่ออกไปทำงานอ่ะรถติดเรายังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแบบโอ้ตั้งเปิดลูกดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยความคิดถึงครับทุกวันนี้ก็
แพ้ความตาแป๋ว
ใช่เด็กคือผมเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วแล้วก็เวลาที่เห็นเขาอยู่บ้านทำกิจกรรมอะไรนู่นนั่นหรือแค่อยู่ใกล้ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ติดลูกมาก
ครับ
แล้วเขาก็จะมีการแบ่งเวลาว่าแบบพอคนโตอ่ะเข้านอนเพราะคนโตติดเขาเหมือนกันใช่ไหมคะคนโตเข้านอนปุ๊บเขาจะรีบวิ่งไปหยิบแบบคนเล็กมาอุ้มเลยอ่ะพอหนูจะอุ้มก็บอกไม่ได้ไม่ได้เขาจะอุ้มอย่างเดียวเลยแหละคือติดลูกมากค่ะ
แต่อยาก
หนูเคยพาพีเจกันไป playgroup แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขา สามารถดูแลตัวเองได้เขาบอกคือผู้ปกครองท่านอื่นอ่ะจะต้องเข้ากับบุตรหลานใช่ไหมแต่ตัวพีเจบอกว่าป๊าป๊ารอข้างนอกนะเดี๋ยวพีเจเข้าเอง
เขาไม่ให้เข้าเราก็แบบเอางี้เลยเหรอลูกแล้วเขาก็เดินเข้าไปเลยอ่ะแล้วห้องเรียนก็จะมีกระจกอะไรอย่างเงี้ยให้ผู้ปกครองแบบสามารถยืนดูได้เราก็ไปยืนดูเออเขาพร้อมมากอ่ะผมว่าพรุ่งนี้ลูกไม่ร้องหรอกผมเนี่ยร้อง
คุณพ่อคุณแม่คาดหวังว่าลูกจะกลับมาจากโรงเรียนแล้วเล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมคะ
ใช่ฮะ
จริงๆก็ปลูกฝังไว้นะคะปลูกฝังไว้ว่าเวลากลับมาหรือว่าจริงๆไม่ต้องไปโรงเรียนหรอกเวลาเขาไปใช้ชีวิตแม้แต่ในบ้านเองก็แล้วแต่ก็อยากเขาพ่อเขาก็เริ่มแบบว่าวันนี้หนูมีเรื่องอะไรดีๆที่หนูอยากเล่าให้พ่อฟังหรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่หนูรู้สึกไม่ดีไหมเขาก็เริ่มมีคุยกับลูกแล้วค่ะเตรียมความพร้อมเวลาไปเจอข้างนอกก็อยากจะให้เขากลับมาเล่านี่แหละ
แล้ว moment sweet คุณพ่อคุณแม่มีบ้างไหมคะดูแลลูกทุกวันอะไรแบบเนี้ย
สวีทอยู่ในทุกวันแต่ว่าก็ในรูปแบบของเราแล้วก็ในรูปแบบที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ต้องแอบสวีทบ้างเพราะว่าถ้าสวีทต่อหน้าลูกอะไรเงี้ยลูกชายเขาก็จะมา มามีอยากหอมป๊าป๊านะ
<laughs> ใช่ใช่
เขาห่วงพ่อมากเขาก็จะบอกมามีออกไปก่อนเลย แล้วเขาก็จะมาแบบอยู่ใกล้ๆป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ยังจุ๋ยยังเอง plan กลับมาเริ่มทำงานในวงการบ้างยังอ่ะ
หาค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆงานในวงการบันเทิงอ่ะหนู ถ้าเป็นละครเนี่ยไม่ได้รับเลยแต่ว่าถ้ามางานแบบนี้หรือว่าถ่าย YouTube หรืออะไรเงี้ยที่เราสามารถจัดสรรเวลาได้วันเดียวแล้วก็แบบเสร็จอะไรเงี้ยอันเนี้ยหนูรับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นยาวๆแล้วต้องรับผิดชอบมากๆอย่างเงี้ยค่ะหนูกลัวว่าหนูอะรับผิดชอบกับกองละครได้ไม่ดีเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเราเรื่องลูกมันสำคัญมันเป็น priority หนึ่ง ดังนั้นหนูก็จะทำธุรกิจส่วนตัวของจุ๋ยเพราะว่าจุ๋ยก็มีสกินแคร์เป็นสกินด้วยแล้วก็สาม มารถที่จะให้น้องๆมาประชุมที่บ้าน นัดประชุมที่บ้านเลย คือไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออฟฟิศเนี่ยก็ใกล้บ้านมากๆ 5 นาทีถึง คือพยายามตัดอะไรที่เราจะต้องไปไกลๆ เพื่อให้ดูแลลูกได้เต็มที่
อย่างที่ผ่านมาละครมีติดต่อแม่มาบ้างไหมคะ
มีมาแต่ว่าโอ้โหมาติดต่อมาตอนที่แบบกำลังจะ plan คนที่สองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ หรือติดต่อมาเป็นแบบละครที่ต้องถ่ายกลางคืนละครผีอย่างเงี้ยจุ๋ยก็ไม่เอาเพราะว่าจุ๋ยต้องกลับบ้านไปหา
แต่ถ้าน้องๆโตกว่านี้ก็อาจจะมีกลับมารับงาน
ใช่ค่ะ แต่ว่าจุ๋ยว่าตอนนี้เหมือนงานในวงการบันเทิงพวกที่เป็นละครซีรีส์อะไรเงี้ยมันไม่ได้มีเยอะอยู่แล้ว ก็คิดว่าโหการที่เราจะเล่นเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งนะจะต้องแบบเหมาะกับเรามากๆอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีหรือเปล่า ได้มีโอกาสกลับไปเล่นละครอีกหรือเปล่า หรือว่าซีรีส์อีกหรือเปล่า
แสดงว่าไม่ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิง หันหลังให้กับวงการบันเทิงไหม
หันหลังให้กับวงการบันเทิงไหม
ไม่ได้หันหลังนะ แต่แค่ บางงานที่ไม่สามารถจะรับผิดชอบได้เราก็ตัดที่ตัวเราเองดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรครับเลี้ยงได้เลี้ยงได้
ปล่อย
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
เลี้ยงได้เลี้ยงได้เลี้ยงได้
ปล่อยคุณรุ่นก็ทำงานไป
จ้างคุณพ่อแทนก่อน
หนูก็ทำงานนะ เป็นผู้บริหารก็เหนื่อยนะ